นิทานเรื่อง สามัคคีคือพลังในเช้าวันหนึ่ง มดแดงจ๋า มดดำต๋อยและมดจิ๋วอยู่ด้วยกันในรังอย่างอบอุ่นมดแดงจ๋า วันนี้เราไปหาอาหารกันไหมพวกเรา มดดำต๋อย ไปสิ ฉันหิวจะแย่แล้ว มดจิ๋ว แต่ว่าวันนี้มีพายุกำลังจะมา เราต้องช่วยกันนะ ไม่งั้นอาจหาอาหารไม่ได้ พวกมดเดินผ่านใบไม้สูงชันและต้นหญ้าใหญ่มดแดงจ๋า โอ้โห ดูนั่นสิ ผลเบอร์รี่ลูกใหญ่มาก มดดำต๋อย เราขนเองไม่ไหวแน่ๆ ต้องช่วยกันยก มดจิ๋ว ใช่เลย สามัคคีเข้าไว้ พวกมดช่วยกันออกแรงมดแดงจ๋า 1 2 3 ยก ผลเบอร์รี่ขยับนิดเดียว มดดำต๋อย ยากจังเลย มดจิ๋ว อย่าท้อ เราแข็งแรงด้วยกันนะ มดแดงจ๋า พายุมาแล้ว เร็วเข้า มดดำต๋อย เราต้องเอาผลเบอร์รี่กลับรังให้ได้ มดจิ๋ว มาช่วยกันอีกที ทั้งสามมดผลัดกันลากและดันผลเบอร์รี่กลับรังมดแดงจ๋า เราทำได้แล้วเย มดดำต๋อย แม้จะเหนื่อยแต่สนุกจังเลย มดจิ๋ว สามัคคีคือพลังจริงๆ มดทั้งสามนั่งกินผลเบอร์รี่ด้วยกันอย่างมีความสุข มดแดงจ๋า ถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงยกไม่ไหวแน่ มดดำต๋อย อยู่คนเดียวอาจเร็วกว่า มดจิ๋ว แต่ไปด้วยกันเราไปได้ไกลกว่า จบบริบูรณ์